สวัสดีไปยังผู้ประกอบการทุกท่านเลยนะคะ ม็อกนะคะ NorapatS สมานโชติอนันต์จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาพบกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 เราก็จะมีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเทคนิคการตลาดและก็เทคนิคการขายที่ ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองได้นะคะ แต่ว่าปกติเนี่ยเราจะพบเจอกันนะคะตัวเป็นๆใช่ไหมฮะจะเจอกันตัวจริงๆ แต่ว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะคะทำให้ตลาดปันสุขก็ถูกปิดไปนะคะแล้วก็การที่เราจะมารวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ เราจึงใช้ช่องทางคลิปวิดีโอนี่แหละค่ะในการที่จะมาสื่อสารให้กับทุกท่านนะคะแบ่งปันความรู้ให้ทุกท่านเข้าใจกันนะไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนช่วงไหนใครว่างเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะเปิดดูเปิดชม แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้มันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการที่ ขายของผ่าน Facebook นะคะหลายๆคนเนี่ยนะฮะใช้ Facebook เนี่ยเป็นสื่อหลักในการที่จะขายสินค้าอยู่แล้ว แต่วันนี้หลายๆคนก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จดี หลายๆคนก็ทำแล้วมันน่าจะประสบความสำเร็จไปได้มากกว่านี้ ก็คือน่าจะมียอดขายหรือการที่จะมี ลูกค้าใหม่ๆบ้าง ไม่ใช่ว่ามีแก่กลุ่มลูกค้าเดิมๆหรือบางคนก็ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เนี่ยเราจึงมาไขคำตอบกันว่าทำไมเราขายของผ่าน Facebook แล้วขายของผ่านออนไลน์อย่างที่ หลายๆคนก็พูดกันว่าเฮ้ยยุคนี้มันต้องออนไลน์นะหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่มีการอบรมการสัมมนาอะไรต่างๆก็ยังผลักดันให้เราเนี่ยใช้ช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นหลักในการที่จะขายสินค้า แต่ในเมื่อเราก็ทำตามทุกกระบวนการขั้นตอนเขาแล้วนะฮะเพจก็มีแล้ว Facebook ส่วนตัวก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไมเนี่ยยังขายไม่ได้สักทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราขายไม่ได้อะเป็นเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเป็นปัจจัยภายนอกก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือ สภาวะเศรษฐกิจสังคมค่านิยมวัฒนธรรมอย่างตอนนี้มันมีสถานการณ์ของโควิด -19 เข้ามาก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ แล้วก็การตัดสินใจซื้อนะคะของผู้บริโภค บางทีสินค้าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นสินค้าความสวยความงาม แล้วตอนนี้มันไม่มีงานจะไปนะคะคนก็ไม่ได้อยากสวยอยากงามอะไรเขาก็จะชะลอการซื้อไปก่อน อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในปัจจัยที่เราควบคุมได้ว่าเราจะเตรียมความพร้อมยังไงนะคะ ถ้าวันนี้เราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ถ้าวันนี้สินค้าเราจะต้องขายได้ เราจะทำยังไงให้มันขายได้ หรือถ้าวันนี้สินค้าเราอาจจะยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาด เราจะมีความเตรียมความพร้อมยังไง ถ้าเศรษฐกิจดีบ้านเมืองดีปุ๊บเนี่ยเราจะขายได้แล้วก็เตรียมพร้อมทันทีนะคะ แล้วหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อปรับโปรไฟล์ Facebook ยังไงให้ปัง เพราะถ้าหน้าร้านเราปังเดี๋ยวตังมันจะมาเองนะคะ Facebook ของเราวันนี้นะคะก็เปรียบเสมือนหน้าร้านที่เราใช้ขายของ บนช่องทางออนไลน์นะคะพอช่องทางออฟไลน์ก็หน้าร้านเราก็คือที่เราจะไปตั้งขายของกันเราก็ต้องตกแต่งร้านนะคะออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะเราก็ต้องตกแต่งร้านเช่นเดียวกันวันนี้นะคะดิฉันจะไม่พูดถึงเรื่องการต้องมี Facebook Page อะไรนะคะเราจะเริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะเริ่มต้นจาก Facebook ส่วนตัวของเราเนี่ยเวลาเราจะขายของบน Facebook ของเราเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราพร้อมแล้วที่เราจะบุกและก็เริ่มต้นในการทำออนไลน์จริงๆและอยากจะขายของบน Facebook จริงๆและอยากจะพัฒนาไปอีกขั้นอีกระดับหนึ่งและอยากจะขยายฐานลูกค้าไปอีก step หนึ่งแล้วต้องฟังเพราะคลิปนี้มีคำตอบว่าทำไมหลายคนทำถึงประสบความสำเร็จหลายคนทำถึงไม่ประสบความสำเร็จและหลายคนมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่าแค่ปรับตรงนี้นิดเดียวก็สามารถที่จะทำให้คุณเติบโตได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือการปรับโปรไฟล์วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการปรับโปรไฟล์ Facebook ปรับหน้าร้านของเราอย่างเดียวเลยนะคะวัตถุประสงค์เพื่ออะไรต้องบอกว่าหน้าร้านเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะหน้าร้านจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจว่าอยากจะแวะเข้ามาหรือไม่แวะเข้ามานะคะเหมือนเราไปเดินช้อปปิ้งในตลาดแห่งหนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะซื้อ เสื้อผ้าสักชุดหนึ่งนะคะถ้าร้านไหนเนี่ยมีหุ่นใส่เสื้อผ้าโชว์ที่สวยดึงดูดใจหน้าร้านเนี่ยมันก็ทำให้เราอยากจะแวะเข้าไปในร้านนั้นเพื่อจะไปดูแบบอื่นๆที่สวยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าร้านไหนที่อาจจะไม่มีหุ่นโชว์เลยอาจจะมีเสื้อผ้าสวยก็ได้แต่แขวนตับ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 เป็นข้างในไงมันก็ไม่ดึงดูดลูกค้าที่จะเข้าไปนะคะก็ลูกค้าก็จะไปเข้าร้านที่สวยๆเนาะเพราะเรานึกถึงตัวเราใช่ไหมฮะเราก็ชอบสวยๆงามๆพอมันนึกถึงในมุมออนไลน์เนี่ยเคยไหมคะที่เราต้องการสินค้าในออนไลน์สักชิ้นหนึ่งนะฮะและเราต้องการที่จะซื้อแล้วก็ปรากฏว่าสินค้าชิ้นนี้นะฮะมันมีหลายเพจมากเลยที่ขายสินค้าเหมือนกันราคาเท่ากันเลยแต่ว่าเราทำไมไม่กดซื้อง่ายๆทำไมเราต้องไปดูเพจอื่นอีกและเราก็จะอยากจะเลือกซื้อกับ1ร้านที่แม่ค้าเข้าถึงง่ายตอบไวเป็นกันเอง2มี ความน่าเชื่อถือมีรีวิวมีอะไรต่างๆนะแล้วก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่วันหนึ่งที่เราเป็นลูกค้าเนี่ยเราต้องการตามหาสิ่งนี้เวลาเราเลือกร้านค้าที่เราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งวันนี้ในมุมกลับกันเราเป็นคนขายแล้วเราก็จะต้องรู้ใจลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยเขาตัดสินที่จะเข้าร้านนี้ไม่เข้าร้านนี้จากอะไรแล้วเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะดึงดูดเขาเข้ามาหาเราได้แล้วก็ตัดสินใจที่จะซื้อกับเราในที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นความสำคัญเลยหลักๆนะคะในการที่เราจะต้องปรับปรุงโปรไฟล์แล้วเราจำเป็นที่จะต้องมี Facebook ที่ดีมีโปรไฟล์ที่ดีเพราะมันจะนำลูกค้าและมันจะนำเงินมาให้คุณแล้วก็ความสำเร็จมาให้คุณในการขายของออนไลน์ได้จริงๆนะคะ6ข้อนะคะที่เราจะปรับ Facebook ของเรายังไงให้ปังนะคะข้อแรกนั้นนะคะก็คือเรื่องของรูปโปรไฟล์ค่ะอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่า ใครที่จะเห็นเราเนี่ยหรือว่าเรียกว่า first impression เนี่ยความประทับใจแรกพบเนี่ยก็คือมาจากรูปโปรไฟล์เลยนะคะเหมือนกับเราเนี่ยอยากจะเข้าไปดูใครสักคนหนึ่งนะคะอยากจะสนใจกดเข้าไปดู Facebook ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเห็นรูปโปรไฟล์เขาเนี่ยน่าสนใจเราจึงตัดสินใจเข้าไปกดนะคะเราไม่ได้สนใจชื่อเขานะไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะว่ารูปโปรไฟล์มันคือรูปที่โชว์หน้าฟีเจอร์ Facebook นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เราจะต้องให้ความสำคัญรูปโปรไฟล์ที่ดีของ Facebook เนี่ยพูดถึง Facebook ส่วนตัวนะคะควรจะเป็นยังไงนะคะอันดับแรกเลยค่ะควรที่จะ ดูดีอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะคำว่าดูดีเนี่ยไม่ใช่ว่าต้อง ใส่เสื้อผ้าแพงโอ้โหหรูหราหมาเห่าอะไรขนาดนั้นไม่จำเป็นนะคะแต่เพียงแค่ว่าดูดีในที่นี้คือดูดีในแบบของเราผู้หญิงอย่างเช่นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ยเราตื่นมาเราคงไม่ได้สวยหล่ออะไรทันทีถูกไหมคะเราก็แต่งหน้านิดนึงก็ได้นะคะทำผมนิดนึงก็ได้ แล้วก็มาถ่ายรูปกันรูปโปรไฟล์ที่ดีเนี่ยควรจะเห็นหน้าของเราเนี่ยชัดๆนะคะ 40% ขึ้นไปเลยนะคะไม่ควรที่จะมาเอียงซ้ายเอียงขวาเซลฟี่นะคะควรจะใช้รูปที่เป็นทางการเลยนะคะประการต่อมาเนี่ยด้านหลัง background ของรูปเราเนี่ยควรจะเป็นรูปที่โล่งๆนะคะหรือว่าจะเป็นฉากสีขาวอย่างนี้ก็ได้มันจะทำให้ สะท้อนให้คนที่เขาดูเข้ามาเนี่ยเขาเห็นถึงความ น่าเชื่อถือของคุณ บ่งบอกถึงความเข้าถึงง่ายแล้วก็บ่งบอกถึงความจริงใจอันนี้คือเทคนิคทางจิตวิทยานะคะที่คุณกล้าที่จะแสดงหน้าตัวเองออกมานะคะไม่ต้องมาใส่แว่นดำนะคะสำหรับใครที่ ข้อห้ามเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้รูปสุนัขสัตว์เลี้ยงหมาแมวหรือว่าใช้รูปลูกรูปหลานรูปสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับ Facebook ส่วนตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะเก็บไว้ก่อนนะคะต้องใช้รูปตัวเรานี่แหละค่ะ present ตัวเราคุณอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้หล่อแต่คุณสามารถที่จะ ดูดีได้นะคะอันที่2นะคะก็คือชื่อของ Facebook เราอันนี้ต้องบอกเลยว่าขอแนะนำสำหรับ Facebook ส่วนตัวนะคะให้เราใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเนี่ยก็ได้ทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่กำลังเพราะมันเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจนะคะที่เรามีให้กับลูกค้าว่าเรากล้าแสดงชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะอย่าไปใช้พวกอารมณ์ประมาณว่าเหงาจังอยากมีแฟนโดดเดี่ยวเดียวดายมานานแล้วนะคะ แล้วแต่ปุ๊อะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะอันนี้ชื่อเหล่านั้นนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะในกรณีที่เป็น Facebook ส่วนตัวของเราเราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะใช้ Facebook เนี้ยในการขายของหรือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าแต่อย่างใดก็สามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าเราต้องการที่จะปรับ Facebook เราเนี่ยให้เป็นFacebook ธุรกิจหรือว่าอยากจะขายสินค้าเนี่ยชื่อ Facebook ตรงนี้สำคัญเพราะมันเป็นการแสดงถึงความจริงใจอย่างดิฉันเองเนี่ยเวลาจะโอนเงินก็มักที่จะเช็คจากชื่อตรงนี้แหละค่ะใน Google ว่ามีประวัติการโกงหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็เป็นการที่แสดงความจริงใจให้กับลูกค้าว่าเรามีความซื่อสัตย์จริงๆนะคะและต่อมานะคะข้อที่3นะคะก็คือเรื่องของภาพปก Facebook ค่ะตรงนี้คือมีความสำคัญมากๆนะคะภาพปก Facebook เนี่ยต้องบอกว่ามีความปวดหัวเรื่องของไซส์มากเพราะว่าเวลามันไปแสดงบนคอมพิวเตอร์ไปแสดงบน โทรศัพท์ Samsung แสดงบน iPhone แสดง iPad บน iPad เนี่ยไซส์มันก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทำเป็นแนวนอนนะคะแล้วพยายามเว้นบนล่างซ้ายขวาเยอะๆให้ข้อความหรือว่าให้เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเพื่อให้มันรองรับได้กับทุกๆขนาดทุกๆมือถือทุกไซส์ของลูกค้านะคะภาพ โปรไฟล์ภาพปกนะฮะภาพปกที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงก็คือ1เนี่ยควรจะมีรูปเรานะคะแล้วก็ต้องสอดคล้องกับธุรกิจหรือสินค้าที่เราจะทำด้วยนะคะสมมุติว่าเราขายเสื้อผ้าเนี่ยนะคะเราก็ควรจะมีรูปเราอยู่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอาจจะเป็นรูปร้านของเราร้านตอนเรารูปตอนเราไปส่งของรูปตอน ลูกค้าออเดอร์รูปเลขบัญชีรูปช่องทางติดต่อนะฮะหรือใครที่มีหน้าร้านออฟไลน์อยู่แล้วก็อาจจะถ่ายรูปหน้าร้านลงเราก็อาจจะยืนหน้าร้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเราเพราะว่า เวลาคนเขาตัดสินใจกดเข้ามาดูที่ Facebook คุณแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือรูปโปรไฟล์มันจะทำให้เขาอยากกดเข้ามาอันที่2คือเขาจะอ่านชื่อคุณนะคะและสิ่งส่วนที่3ที่เขาจะดูก็คือรูปปกนะคะรูปปกนี่แหละค่ะคือตัวชี้และตัวตัดสินสำหรับลูกค้าว่าเขาจะเลื่อนดูเนื้อหาข้อมูลรายการสินค้าคุณต่อไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปปกเนี่ยจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นมากๆนะคะที่จะต้องหารูปหรือเลือกรูปหรือแต่งรูปให้ตรงตามแบบของธุรกิจคุณเพราะว่าลูกค้าเขาจะใช้ตัดสินใจว่าอันนี้แหละเพจนี้แหละมันคือสิ่งที่เขาตามหาอยู่หรือเปล่ามันคือตรงตามความต้องการที่เขาจะเสียเวลาไปเลื่อนอ่านหรือเปล่านะคะและข้อที่4ค่ะที่เราจะต้องปรับปรุงกันก็คือคำแนะนำตัวบน Facebook ค่ะตรงนี้จะใช้ได้101ตัวอักษรตรงนี้เราต้องคิดให้ดีๆเลยค่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดพ้อต่อว่าเช่นรอรักแท้คิดบวกทุกวันอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะคะอยากจะให้ใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะเขียนเลยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณกำลังขายอะไรอยู่แล้วก็ติดต่อได้ที่ไหนนะคะหรือบางคนนะคะจะเขียน รายละเอียดที่อยากจะบอกลูกค้าตั้งแต่แรกนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะเช่น CF no CC นะหรือว่าส่งของทุกวันตัดรอบกี่โมงโอนเข้าบัญชีไหนถ้าต้องการสั่งซื้อให้ทักทางไหนมีปัญหาให้โทรเบอร์อะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ลูกค้ามีความเข้าใจมีความเข้าถึงแล้วก็มีความรู้สึกว่า ตัดสินใจซื้อง่ายด้วยต่อมานะคะก็คือข้อที่5ค่ะข้อที่5เนี่ยก็คือเราจะมีโอกาสที่จะแสดงรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยรูปแนะนำเนี่ยทั้งหมด9รูปด้วยกันนะคะซึ่งรูปตรงนั้นนะต้องเลือกให้ดีๆเลยค่ะไม่ต้องมาแสดงรูปลูกรูปหลานรูปทะเลรูปอะไรนะคะถ้าเราไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประเภทนั้นนะคะไม่ต้องนะคะ9รูปเนี่ยนะคะเราจะต้องแสดงรูปที่ดึงดูดทำให้คนเนี่ยอยากจะสนใจแล้วก็อยากจะกดเข้าไปดูนะคะถ้าสำหรับดิฉันเองนะคะดิฉันจะขอแนะนำให้แบ่งออกเป็น3 3 3นะคะก็คือ9รูปเนี่ย3รูปแรกเนี่ยอยากจะให้เป็นรูปที่เกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะสรรพคุณสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากให้ใส่ลงไป3รูปถัดมานะคะก็อยากจะให้เป็นรูปที่เราบริการกับลูกค้าเช่นเรากำลังไปส่งของนะหรือว่า เรากำลังนั่งแพ็คของนะหรือรูปออเดอร์สินค้าเราที่แบบคนออเดอร์เยอะมากๆเลยนะแล้วก็3รูปสุดท้ายนะคะก็อยากจะให้เป็นรูปรีวิวความประทับใจสำหรับลูกค้าที่เขาตอบกลับมานะคะเช่นรูปแชทส่งมาว่าได้รับสินค้าเร็วมากเลยค่ะ สินค้าสวยถูกใจมากค่ะสินค้ามีคุณภาพมากเลยค่ะเดี๋ยวจะอุดหนุนต่อนะคะนี่แหละค่ะ3ส่วนนี้มันเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ลูกค้าคนใหม่ๆที่เขาไม่เคยรู้จักคุณเข้ามาก่อนเนี่ยเขาอยากที่จะกล้าที่จะตัดสินใจซื้อสินค้ากับคุณได้ง่ายขึ้นนะคะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่6ค่ะที่คนมักจะลืมแล้วก็มักมองข้ามกันเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือช่องทางการติดต่อค่ะตรงนี้นะคะจะบอกทุกท่านเลยว่าต้องใส่ให้ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นFacebook นะคะ Line เบอร์โทรศัพท์นะคะ IG หรือ Instagram เนี่ยหรือ Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถทำให้เขาสั่งซื้อสินค้าหรือว่าอยากจะติดตามไลฟ์สไตล์ของคุณต่อๆไปได้เนี่ยอย่างตรงนี้มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องใส่แล้วก็ห้ามพลาดเลยเพราะว่าหลายคนพลาดเพราะลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยไม่รู้จะสอบถามที่ไหนก็ทำให้พลาดโอกาสในการขายไปได้นะคะอันนี้ และนี่นะคะก็เป็น 6 ข้อนะคะสำหรับการปรับ Facebook ปรับโปรไฟล์ปรับหน้าร้านออนไลน์ของเราอย่างไงให้ปังนะคะเพราะว่าถ้ามันปังเดี๋ยวสตังค์มันก็จะมาเองนะคะเป็นไงกันบ้างคะอยากให้ทุกคนนะคะวันนี้กลับไปนะคะหรือว่าตอนนี้เลยก็ได้นะคะเปิด Facebook ของเรามาแล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะเพราะว่าร้านที่สวย ร้านที่ดีเนี่ยก็จะดึงดูดทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากที่จะซื้อสินค้าของเรามากขึ้นนะคะแล้วอย่าลืมนะคะทำแล้วปรับแล้วเปลี่ยนแล้วอย่าลืมส่งมาให้เราดูบ้างนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามจนมาถึงตอนจบนะคะสื่อนี้นะคะจัดทำขึ้นโดยดิฉันนะคะ NorapatS สมานโชติอนันต์นะคะในนามสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะหวังว่าความรู้เหล่านี้นะคะที่ดิฉันนำมาแบ่งปันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมนะคะไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมไปกดติดตามนะคะทั้ง Facebook นะคะ IG นะคะแล้วก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้อไหนต่อไปนะคะก็สามารถที่จะ inbox นะคะมาแนะนำกันได้นะคะขอบคุณวันนี้นะคะสำหรับการติดตามและรับชมต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ